เฮ้ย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  อีหยังเยอะแน่หยุดหยุด มิ่ง สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านค่ะ พบกันที่เก่าที่เดิมนะคะ คุณนายก็ยืนกินแบบ สบายใจแห้งค่ะ ลูกชายไปไหนครับคุณแม่ เอ้ยบ่หูคือกัน ไปใส่กับไปโหลดเพิ่นว่า ได้ยินเสียงกระดิ่งแล้วนะคะนี่ เดี๋ยวเรามา เดี๋ยวเรามาดูค่ะ
ยังยังว่าอย่า
แม่นหยังครับแม่นหยังครับแม่นหยังครับ
ยังไม่ไม่ไม่
ผู้ใดอยู่ที่หันครับผู้ใดอยู่ที่ โอ้ยเนาะเอา ผู้ใดอยู่เนี่ย เอามิ่งมิ่ง เฮ้ย
หาเลยหา
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อืมอืม
ไปไปนั่น
ผู้ใดอยู่นี่กองนี่ครับเอาอีกแล้ว
นะ
เอากองขึ้นยางได้ครับ กองก็ ตัวสร้างน้อยค่ะนั่น ไปแล้ว
มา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  เร็ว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 
เฮ้ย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  อีหยังเยอะ เฮ้ย
ไอ้บอยบอย
โหจักยานยุติปุ่นมีเสียงพร้อมนะจะบอกไง นี่ นี่อาชบะอาชบะพ่อเป่านี่ล่ะจำกินได้ครับ
ยังลูก ไม่ยังครับ
ฟ้องพ่อกันอีพ่อ
ตกใจนะโอ
โอ้
ตายตายตายเลย
มาเด้อขวัญกุ๊กกิ๊ก
ผู้ใด ไปเห็ดนี่อืม
อ่ะอ่ะ ปอบขวัญปอบขวัญเอออะไรตกใจเบิดเลยพ่อ นั่น
ยัง
หูจักย่านยุติมิ่ง
ย่าน เห็นพี่ดาวรับรองรับพี่เดือนไหมเนี่ย
อืม พี่เดือนมาถึงบ้านแล้ว
อะไรไม่มี ไม่มีนมไหมลูกไปหาพ่อเปาไปไปพ่อเปาไปไหนวะ พ่อเปาไปใส่วะ
พ่อเป่าไปไหนเนาะ เอาอีกแล้วอย่าไปอ้วนอัวตะกับมอเตอร์ไซค์ไหลเถอะ
ไป
มามามา
ไป
โอ้พ่อทำความสะอาดหน่อยนี่ คุณแม่เพิ่นปล่อยของดีเพิ่นอีกแล้วนี่เห็นบ่นี่
เร็วเร็วเร็วมามามา มามามา
นี่ ดูนะคะดูนะคะ
เฮ้ย
เศร้าย่านแล้วครับ
เข้าใจแล้ว
เศร้าย่านแล้วจีคุ้มดึงร่างออกกันแล้วเอาเอาอืเศร้าย่านแล้ว โอ้โอ้ไปแล้ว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 แล้วโอ้ยแกล้งลูกชายอือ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 ว่าน่ะเห็นบ่ ไม่เถียงอีกเด้จะได้ยินบ่เออ
เพื่ออยู่ในหูบ่
ธรรมดาที่ไหนล่ะ
เพื่ออยู่ใน เพื่อไหม
<laughs> โอ้ยถอยจากๆเลยวะ เขาจำกินได้คือเก่านั่นล่ะ
ทำกินได้
อ่า คุณแม่เดี๋ยวคุณแม่ก็จีดึงหูตัว เล่นโม่เรื่องหูเล่าแม่ว่าเฮ้ย
ทำหูได้
ผู้ใดครับผู้ใดผู้ใดครับผู้ใดอยู่ในกล่องนี่ครับ เตะไปยังแม่เพิ่นสิเหยียบแตกอีกเด้นั่นบ่มีเล่นอีกเด้
เยี่ยมมา เยี่ยมมาเลยเยี่ยมมาเยี่ยมมาเยี่ยมมา เยี่ยมมาเยี่ยมมา
ไผอยู่ในนั้นครับ
เยี่ยมมา
ผู้ใดอยู่ในหันครับ ผู้ใดอยู่ในหันครับ ส่งเสียงนะครับ <laughs> สัมผัสได้ครับพ่อเป้าแน่ๆละ <laughs>
แยกแยกทางน้อยอะไรพี่
โอ้ยจากอีหยังนอมูเจ้านี่
แยกทางน้อยรถพี่ครับ ใหญ่ผมใหญ่นะมิ่งบอก
เอาบอกว่าให้มาเก็บก้อนของดีแม่เพิ่นก้อนนี่
ยังสงสัยอยู่นะใครอยู่ในห้อง
ยังสงสัยอยู่ค่ะ
สงสัยอยู่
รู้อยู่หรอกว่าเป็นใครไงแต่ว่า คือบ่เอาออกจากเถื่อว่าสั่น อืม เป็นผู้ใดผมหูเบิดแหละหลาหูเบิด เอ้ยเอ้ยเอ้ยไปแล้ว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 นี่สัมผัสได้ครับ จำกินได้ จะมาในรูปแบบใดหล่าจำได้เบิดละครับ อ่า ย่างน้ำกลนต่อยต่อย ย่างน้ำกลนต่อยต่อยไปแล้วเด้อ เดี๋ยวกัด พังถิ่มอีกได้นี่ล่างหนีเอาไว้ถ้าใส่ของเนี่ย เอาไปเก็บพอแล้วพอแล้วพอแล้ว แน่ หึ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 ได้ยินเสียงแล้ว ได้ยินเสียงแล้ว
ไปลูกไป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 เอามาส่งยาสิไปไปลูกไปไปไป ไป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 
บ่ยอมสิไปไสนอบัดนี้นอ <laughs>
มาครับมามามาไปมา
ทนทั้งรถเข็น รถเข็นกับขวางทางเนาะพ่อใหญ่ มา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 น้ำพอแล้วเร็ว
ไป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 
อืมเนาะ
ตาสายยามาส่งไปไปไป เราคุมสองคนเลยครับ
อืมสองคนเลยโอ้โตขีดตม แน่หยุดหยุด มิ่ง <laughs> ผู้ใดสิพันมิ่งไปบ้านมิ่งไปนี่ต้องใจ
เราไม่หาเลยนะ ข้ามาตั้งดิ
ค่าผ่านทางมาเลยครับ
เดี๋ยวลอง คุณตาหัวก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวมา
มามาให้ตาออกมาก่อนอุ๊ย
อ๋อ อุ้ย
<laughs>
โอ้ยเนาะ
ขี้ดื้อแต่ว่าขี้ดื้อแท้ มาค้ำไปตายแล้วเร็วเร็วมาค้ำไปหาเร็ว ออกว่างวดที่บ้าน เร็ว
ออกสองงวดแล้วขั้นสองขั้นเลยเลยเดี๋ยว
แสบสุดๆค่ะนี่ ปุ่นสีซอยครับสีซอยครับเข้าทางใดดีครับ
เท่าไหร่เนาะ
ครับผมมามาไปค้ำให้ตายเร็วมาลูกมามาค้ำให้ตายมาลูกมา
หนึ่งสองสามสี่ห้า
สามเดี๋ยว
มาค้ำไปเร็วมามาพี่มา
น่าจะเลย สาม
พี่เร็วพี่เร็วพี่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 เอาพี่มาค้ำพี่เร็ว
พังพังพัง
เอ้ ยนี่มาค้ำนี่เอาเอาเอาจับเบิ้งอ่ะจับจับ
อ่ะจับเบิ้งนั่นจับเบิ้งลูก
จับนี่จับจับนี่จับเอาเอาจับเบิ้งเอา
จับเบิ้งจับเบิ้ง
จับเลยตายซื้อขนมมาฝากเอา
<laughs>
เอาจับเลยจับ จับ มันเป็นพ่อเป่าเด้รถรถตาคุณเด้
อืม
ตาคุณย่านเด้ ตาคุณไม่เคยมีลูกงาม
อืมอืมอืม
เออมันเลยสน แต่ว่าก็กินในห้าง
ฮะ ต้องไปเก็บอยู่กับลัง
ระวังเด้อของ โน้ตบุ๊กโทรศัพท์ขนม ว้ายเนาะ
เอาลงเอาลง เอาลงเอาลง
เอาเอา เอาลงเอาลงเอาเดี๋ยว
เอาแนวรอไว้เอาแนวรอไว้เอาแนวรอไว้
เออ
<laughs> เออรอไว้รอไว้รอไว้
เออเออเออ
เราเรียนน้ำรถเพิ่นอีก
เดี๋ยว
อืม โอ้ยกินขนมครับขนม ปุ่นเบิง
ปลากระป๋องปลากระป๋องโลซานี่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 
ติดใจขนมเราบัดนี้ อืม
เฮ้ย เขาพูดเขาพูด
เอามาอีกพ่อเอามาอีกมาอีกนะครับ อีกนะครับ โอ้ยอีกจักหน่อยนี่สิมุดเข้ามาบ่ได้ละเด้
รถแล้วความ
ลอดใต้อันทุนบ้านบ่ได้แล้วเด้นี่
อืม
อืม
อืม โอ้ยโอ้ยโอ้
เอา
ยโอ้ย
แย่งพ่อเปากินขนมแล้วนะคะนี่
ได้ได้
โอ้ยบัดนี้บ่ยอมบ่ยอมเอามาให้กินก่อนครับ
มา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 
พี่พี่พี่
โอ้ย เก็บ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 โอ้ยจากอีหยังเนาะ มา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 
อืม
ไปแล้วคุณ ไปแล้ว โอ้ย จักว่าน้ำไผกันแน่เลยบัดนี้
มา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 
อยากเล่นก็อยากเล่น เอ้าเออ
เร็ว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  เร็วเร็วเร็ว เร็ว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 
เล่นเร็วแต่ว่าอู้สั่งหน่อยเล่นเร็วแต่ว่าอู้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  อ่ะเก็บเก็บ
เก็บไปกัน
เก็บของดีคุณแม่ก่อนนี่เร็วๆ
เฮ้ย เฮ้ยเถาอ่ะ
โอ้ยหนอ สงสัยจะเมื่อยละครับรถเด้อ ไปอีกแล้ว
ถอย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  มันขึ้นมาผีเลยดิ
ฮึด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 
โอ้
อืม ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมเข้ามากดไลค์กดแชร์นะคะ หนึ่งไลค์หนึ่งแชร์คือหนึ่งกำลังใจค่ะ ถ้าหากว่ามีคำพูดคำจาใดไม่สุภาพก็ขอโทษขออภัยณที่นี้ด้วยนะคะ แล้วมาพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะคลิปนี้สวัสดีค่ะ
ไปไปรอหุ่นหุ่น เร็วเร็วเร็ววิ่ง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  มามามา